สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดนะครับ วันนี้เรามาเล่นขี้โคลนครับดูครับ ต่อจากคลิปที่สองครับ นี่ครับ กำลังเล่นขี้โคลนครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ครับลงไปเล่นขี้โคลนนี่แล้วครับ ลอกสระครับ แต่งมุมแต่งขอบได้สวยครับ นี่ครับดูครับ รถขุดเรา ไปได้ทุกที่ครับ ลงไปแต่งด้านล่างเลยครับ กลัวไม่สวยครับ นี่ครับกำลังแต่งขอบครับ กำลังใช้ความสามารถสูงครับ แต่งขอบครับ ลงไปเล่นในสระเลยครับ นี่ครับ งานแต่งขอบให้สวยๆครับ ดูครับ วิธีดึงมุมครับ จากประสบการณ์ล้วนๆครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ให้ความสนใจรถขุดแปดตันนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ราคาเห็นสอบถามมาเยอะครับ สองล้านหกครับรถขุดคันนี้ครับ ถ้าใครก็ออกได้ทุกคนครับออกที่คูโบต้าก็ได้นะครับถ้าใครอยากออกครับ งานก็อยู่กับฝีมือเนี่ยครับ อยู่กับรถขุดที่มันทำได้นี่นะครับราคาก็ไม่แพงครับ มีแต่คนคอมเมนต์ว่าแพงมันไม่แพงครับเพราะว่าราคามันยกก็อยู่แค่นี้ครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ ถ้าต่ำกว่าชั่วโมงละ สองพันพวกผมก็ ไม่ได้อะไรครับ ก็อยู่ประมาณอยู่ราคาเท่านี้แหละครับ ราคาพันไอ้สองพันเนี่ยครับ ชั่วโมงละสองพันหรือจะเหมาครับวันละหกพันก็มีครับ ถ้างานเยอะครับแล้วแต่สถานที่เราจะไปนะครับ ถ้าเราจะไปหรือเราไม่ไปครับ ราคาก็คุยกับ ผมได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ สองครับ ราคามาตรฐานครับ หรือจะให้เอาตอยูคาออกก็ได้ครับ เราเอาออกได้หมดครับไปคลีนนิ่งตามบ้านเรือนก็ได้นะครับขุด ลอก จะทำหนองน้ำในบ้านก็ได้ครับให้เราไปขุดให้ก็ได้ครับ เข้าพื้นที่ได้สะดวกครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ สองครับ ถ้าใครสนใจก็รถขุดของเราก็ไปได้ทุกที่ครับ ส่วนรถดำรถเทรลเลอร์ก็จอดอยู่ข้างบนนะครับ ใครสนใจก็ เรียกหาเรียกใช้ผมได้นะครับ ก็ได้หมดครับ นี่ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เราจะไม่พลาดแต่ละคลิปครับ นี่ก็เป็นนาของตู้เจ๊ครับ อยากจะเรียก เลี้ยงปลาครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ให้รับชมรับฟังนะครับ ไว้คลิปต่อไปผมก็จะถ่ายให้ดูอีกนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไว้สำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ